สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีกุมภ์นะคะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปการอ่านดวงประจำเดือนกุมภาพันธ์ของคนราศีกุมภ์ พลังงานนี้อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับใครก็ได้หรืออาจจะไม่ตรงกับใครเลยถ้าฟังเราไม่สบายใจ กดข้ามคลิปวิดีโอเราไปได้เลยนะคะ แต่ถ้าฟังรู้สึกชอบหรือถูกจริต อย่าลืมกดติดตามช่องเราไว้ด้วยนะคะ วันนี้เราจะมาดู ดวงชะตาของคนราศีกุมภ์ในเดือนเกิดของคุณกันนะคะ คือเดือนกุมภาพันธ์นี้ ว่าดวงชะตาในเดือนนี้ของคุณโดยภาพรวมเป็นยังไงนะคะ เรามาดูกันเลยจ้า อยู่ในสภาวะที่แบบว่าการแข่งขันแรงกดดัน กุมภาพันธ์เนี่ยเป็นช่วงแบบว่า แรงกดดันอะไรหลายอย่าง หรือบางคนอาจจะมีการแข่งขัน เป็นลักษณะของการต่อสู้อะ ต่อสู้เครียดความตึงเครียดนะคะ ที่จะเกิดขึ้นนะมีแน่นอน แต่ว่า หรือบางคนก็ได้รับมอบหมายงานใหม่ๆ ที่มันค่อนข้างมีความแบบ advance เพิ่มขึ้น บางคนมีเกณฑ์เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ แต่ว่าบอกเลยว่าการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเนี้ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างปวดหัว เป็นอะไรที่ค่อนข้างปวดหัว เพราะว่า อาจจะมีคนที่แบบว่า จะเรียกว่าอะไรอะ อาจจะมีอะไรที่มันไม่ถูกใจคุณอยู่บ้างนะคะ อาจจะมีอะไรที่มันไม่ถูกใจคุณอยู่บ้างด้วยสภาวะอะไรหลายๆอย่างอะไรอย่างเงี้ย คือณเดือนกุมภาพันธ์นี้น่าจะเป็นเรื่องของ emotional เนาะ เป็นเรื่องของอารมณ์นะคะ เป็นเรื่องของอารมณ์ แต่ถามว่า ทำอะไรคนราศีกุมได้ไหม ถ้าดูจากทรงไพ่น่าจะทำอะไรไม่ได้ เพราะว่าคนราศีกุมเนี่ยเขาค่อนข้าง มีอุปสรรคอะไรแค่ไหนก็ตาม คนกุมเนี่ยคือจะมีการ เขาเรียกว่าภูมิคุ้มกันน่ะ เหมือนมีเกราะป้องกันอยู่แล้วชั้นหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ยากลำบากแค่ไหน ฉันก็ผ่านมันไปได้ ไม่เป็นไร ต่อให้มันคือปัญหาหรือสิ่งที่ มีใครก็แล้วแต่ที่ไม่ชอบในสิ่งที่เราทำ หรือไม่ถูกใจในสิ่งที่เราทำ เราคิดอะไรอย่างเงี้ย คือคุณก็รู้สึกว่า ไม่เป็นไร ในเมื่อถ้าเธอ ไม่พอใจ ไม่มีปัญหาอะไรกับฉันก็ช่าง ไม่เป็นไร แต่ว่าเดี๋ยวฉันก็ผ่านมันไปได้เองแหละ ไม่เป็นไรหรอก อะไรอย่างงี้นะคะ แต่ว่าถามว่าความเครียดสภาวะอารมณ์ตรงเนี้ย มันจะผ่านไปได้ด้วยดีไหม คือเราบอกตรงนี้เลยว่า คือสภาวะเนี้ยเหมือนคนกุมเองอะ ก็มีความปลงอยู่แล้วในระดับหนึ่ง พูดง่ายๆคือ เป็นฟีลเหมือนเสือที่ ถ้าฉันอยู่เฉยๆ ไม่เป็นไร ถ้าเมื่อไหร่ เจอเรื่องจริงจัง ถ้าแบบเมื่อไหร่มันสะกิดเมื่อไหร่ ก็คือถ้ามัน ไม่เกินไปโอเคให้เล่นได้ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่รู้สึกว่ามันเกินไป มันเกินไป คนกุมรู้สึกว่าโดนล้ำเส้น คนกุมก็จะจัดการนะคะ บอกเลย จัดการทันที เพราะฉะนั้นแล้วเรื่องนี้ไม่น่าเป็นห่วงเลย เอาจริงๆนะ เพียงแค่มาแจ้งให้คนราศีกุมทราบว่าสิ่งที่จะเจอในเดือนกุมภาพันธ์นี้อาจจะมีเรื่องของอารมณ์บ้างนะคะ แต่ว่าคนกุมก็น่าจะผ่านมันไปได้ด้วยดีเนาะ แล้วก็ในเรื่องของโชคลาภเงินทองนะคะ เรื่องโชคลาภนี่ก็คือมีติดมือนะ มีเลย เป็นคนที่หาเงินเก่ง ช่วงเนี้ย คือยิ่งพยายามยิ่งได้มา ยิ่งได้ทำงานที่ตัวเองรักแล้วอะ ยิ่งได้ทำงานที่ตัวเองรักแล้ว ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันค่อนข้างไปได้ดี ไปได้ดีมากๆเลยแหละเนาะ อย่างที่บอกค่ะ ว่าอาจจะมีเรื่องขัดแย้งบ้าง พูดไม่ถูกหู พูดไม่เข้าหู ความขัดแย้งในที่ทำงานบ้างนะคะ หรือบางทีเนี่ยอาจจะเป็นแบบว่า อารมณ์หลายๆอย่างเนาะ อาจจะมี ให้ระวังเรื่องปากเสียง หรือคำพูดคำจาหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นลักษณะความ เป็นในเรื่องของอารมณ์อะ ในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยนะของคนราศีกุมส่วนใหญ่จะเป็นในเรื่องของอารมณ์นะคะ อารมณ์ความคำพูดคำจา หรือบางทีเนี่ยมันก็ไม่ใช่เกี่ยวกับคำพูด แต่มันเหมือนเป็นกับว่าคุณรู้สึกเบื่อหน่ายอะ หมดไฟ หมดอารมณ์ หมด เขาเรียกว่าอะไรอะ หมดคำจะพูดกับ คนที่เป็นลักษณะอย่างโน้นอย่างนี้แล้วอะไรเงี้ย เหมือนคนเบื่อโลกแล้วอะ เหมือนคนเบื่อโลกกับคนที่แบบ เอ้ย ทำไมต้องเจอคนแบบนี้อีกอะไรเงี้ย เจอคนที่อาจจะทำให้เสียประสาทนิดนึงนะคะ บางคนมีเกณฑ์เปลี่ยนงานด้วยซ้ำ บางคนมีเกณฑ์เปลี่ยนงาน คือพูดง่ายๆนะ คือถ้าเป็นคนที่มีภูมิคุ้มกันอย่างที่เราบอกว่า ถ้าเจอกลุ่มที่เป็นลักษณะของการที่โดนภาวะกดดัน แรงกดดันบางอย่างที่มันน่าเบื่อน่ารำคาญอะ มันเป็นลักษณะของความน่าเบื่อน่ารำคาญนะคะ ความน่าเบื่อน่ารำคาญที่คุณเองก็รู้แหละว่ามันจะเกิดขึ้น เพราะไม่งั้นคงไม่มีร่มเนาะ ไม่มีร่ม ไม่มีอะไรอย่างเงี้ย ต่อให้ในนั้นน่ะ ต่อให้ในที่ทำงานนั้นๆ มีคนคอย support คุณแค่ไหน ถ้าคุณเบื่อ คุณค่อนข้างเป็นคนที่มีอิสระนะคะ ถ้าคุณเบื่อเมื่อไหร่คุณตัดสินใจออกแล้ว ออกเลย ออกทันทีนะคะ เพราะว่าตอนนี้คือสภาวะมันเป็นลักษณะของการเบื่อหน่ายกดดันอะไรเยอะแยะเต็มไปหมดอะไรเงี้ย เป็นเรื่องของอารมณ์ งานเนี่ยไม่ได้มีปัญหาขนาดนั้น แต่มันเป็นเรื่องของอารมณ์คนในที่ทำงาน ที่ทำให้คุณรู้สึกว่าโอเคไฟของฉันกับที่เนี่ย มันจบแล้วพอแล้วนะคะ แล้วเราจะบอกว่า คือ คนกุมเห็นไพ่แล้วอย่าเพิ่งแปลกใจ ว่าทำไมเอ๊ะไพ่เดี๋ยวมันแบบมันดูร้ายมันดูเครียดแล้วมันก็ดูดี ดี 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 คือต้องบอกก่อนว่า มันเป็นลักษณะของการที่เปลี่ยนแปลงแล้วดี มันก็คือกุมภาพันธ์เนี่ย มันอยู่ในช่วงที่อะไรหลายๆอย่าง ดวงดาวหลายๆดวงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดวงดาวหรือจุดตำแหน่งอะไรก็แล้วแต่ ที่เป็นเกณฑ์ชะตา มันกำลังย้าย มันกำลังเปลี่ยนตำแหน่ง มันเป็นช่วงที่เขาเรียกว่าช่วงคลุกอะ ถ้าคุณสั่งยำอยู่ คือตอนนี้เขากำลังปรุงยำอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วกำลังเข้าที่เข้าทางเนาะ เดี๋ยวรอสักประมาณหลุดกุมภาพันธ์ไป อะไรหลายๆอย่างเนี่ยที่มันเคยแบบไม่ชัดเจน อะไรที่มันเป็นเรื่องปวดหัวน่ารำคาญเนี่ยมันจะหายไป แล้วอะไรที่คุณคาดหวังมันก็จะเป็นแบบ ไปในทางที่ดีอะ เป็นไปในทางที่ดี เป็นไปในทางที่ บวกๆเลย เห็นไหมได้รับความเป็นธรรมนะคะ ถ้าที่เดิมหรือที่ที่ทำอยู่นะตอนนี้สำหรับคนที่คิดจะเปลี่ยนงาน ถ้าคุณต้องออกจากที่เนี่ย ด้วยสภาวะอารมณ์ที่คุณทนไม่ไหวแล้ว คือคุณทำทุกอย่างทำดีคิดแล้วว่ามันดีทุกอย่าง แล้วมันเขายังมองไม่เห็น แล้วคุณเปลี่ยนงาน บอกเลยว่างานใหม่ดีมาก แล้วคุณจะได้รับความเป็นธรรม ความเป็นธรรมนะคะ หรืออะไรก็แล้วแต่ที่คือมันเขาเรียกว่าอะไร เป็นที่ที่เหมาะ เป็นที่ที่ควรนะคะ เห็นไหม บางคนมีเกณฑ์ออกจากงานนะคะ ออกจากงาน จบจากงานเดิมๆ แล้วก็ได้ไปเริ่มงานที่ใหม่ที่ดีกว่า ที่ดีกว่า งานใหม่ที่ดีกว่า หรือบางคนอยู่ที่เดิมนั่นแหละ แต่อาจจะมีการได้ปรับได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ แต่ว่าก็อย่างที่บอกเนาะว่าการที่จะก้าวขึ้นไปในที่ที่สูงขึ้น หรือตำแหน่งที่ดีขึ้น มันอาจจะต้องผ่าน ปากเสือปากตะเข้บ้างนั่นแหละนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันอีกทีเดือนมีนาก็ได้ว่ามันจะเข้าที่เข้าทางหรือยังนะคะสำหรับคนราศีกุมในเดือนกุมภาพันธ์นี้มันจะเป็นในเรื่องของอารมณ์ซะส่วนใหญ่ ถ้าคนราศีกุมบางคนที่สงบใจได้บ้างแล้วนะคะ ที่ท่องไว้เลยว่า อย่างที่เราบอกเสมอว่าฟ้ารู้กูรู้ดินรู้ เราทำอะไรเรารู้อยู่แก่ใจนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในเดือนกุมภาพันธ์นี้ก็ทำใจให้สบาย เอาเป็นว่าวิธีการบำบัดตัวเองของคุณคืออะไร อะไรคืองานอดิเรกที่คุณฟังแล้วคุณทำแล้วคุณรู้สึกสุขสบายใจที่สุด ให้ทำสิ่งนั้นไปแล้วกันนะคะ ในช่วงระยะเวลาเท่านี้เนาะสำหรับเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ ขอให้คนราศีกุมอย่าได้เจอคนกวนประสาทหรือว่าสภาวะตึงเครียดอะไรใดๆตามไพ่บอกนี้นะคะ ขอให้ไพ่นี้ไม่แม่น ขอให้ไพ่นี้ไม่ตรงในเรื่องของความเครียดเหล่านี้ แต่ว่าขอให้ประสบความสำเร็จในสิ่งที่รอคอยนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ในเดือนกุมภาพันธ์นี้มีเท่านี้วันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ